มุมนี้ชัดไหมคะ เป็นมุมเดียวกันกับเมื่อวานมันจะดูไกลๆ มุมนี้จะดูไกลๆ ไม่แน่ใจว่าชอบมุมไหน นะคะ บอกเจหน่อยเด้อ ข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นน้ำยากะทิตีนไก่ใส่เลือดใส่ลูกชิ้นปลาจ้ะ ใส่ลูกชิ้นปลา ล่นล่น บ่ล่นบ่นี่เหรอเจ้ย <laughs> บอกกับเจ้าของเด้อ โอเค จักยังบ่พอดี สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพุธกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายกับเมนูขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ โซเล่ก่อนนะคะ โซเล่ให้เข้ากันค่ะ เนาะ จ้ะ เอาโซดบาน เทลงให้มันเบิดหวดลงให้มันเบิดค่ะ ถั่วลันเตาหวาน หัวผักกาดสีแดงสไลซ์ กะหล่ำใส่บ่ ใส่ไปจักหน่อยเพื่อความกิ๊บเก๋ กินกันโลดบาน เรียกว่าหลายอย่างห่าง มาทักทายกันแบบแรงเลยเด้อค่ะค่ำแล้วค่ะ มุมนี้ชัดไหมคะ เป็นมุมเดียวกันกับเมื่อวานมันจะดูไกลๆ มุมนี้จะดูไกลๆ ไม่แน่ใจว่าชอบมุมไหน นะคะ บอกเจหน่อยเด้อ มุมไหนดีต่อใจบอกกันแน่ค่ะ วันนี้อากาศหนาวค่ะ เมื่อเช้า7องศาค่ะ ว่ามันสิเศร้าหนาวเหรอ ก็ยังกลับมาหนาวอีกจังซี่แหม เออเนาะลมพัดหวนบ่ <laughs> ผ่าเสร็จปากไปเลยเอาออกมา ผักซี่ลม ผักขะแยงหรือผักขะแยงค่ะ กินบ่อยเพราะว่าปลูกเองค่ะ ฟรีไม่ได้ซื้อ <laughs> เนาะ ที่สำคัญคืออร่อยด้วยค่ะ อะไรที่ ถึงจะฟรีแต่ไม่ชอบ ก็ไม่กินนะจ๊ะ นะจ๊ะ อ๋อ ขาดเครื่องสวย แซ่บ แบบเจ้มจ้นเลยนะคะ ลูกโดดใส่ไม่อย่างขั้นมากินติเอากินก็ได้สิกินให้เบิ้ง เผ็ดเด้ โอ้ เพื่อเข้าอีหลี อันนี้ตีนไก่บาน เอาตบถ่ายเด้อเฮ็ด บ่อยากซีดให้เบิ่ง ตบถ่ายกับตีนไก่จ้ะ อู้หูอู้หูน้อง tiktok อู้หูอู้หูอู้หู <laughs> หูอยู่ว่ามันทรมานแต่ของ แต่ว่ามันก็แซ่บ เฮ็ดได้ได้แต่ใจมันหัก